และนี่คือ Secret ทั้งหมดที่ผมจะแจกให้ตอน 10,000 sub บอกเลยว่า Secret ตัว rare ๆที่ผมขโมยมาได้ทั้งหมดเนี่ยผมจะแจกให้คนดูหมดเลย ซึ่งยอด sub ตอนนี้ผมมีอยู่ 6,000 sub งั้นก็แปลว่าได้อีก 4,000 ก็จะครบแล้ว และในอนาคต Secret พวกนี้อาจจะเยอะกว่านี้นะคนดูอาจจะเยอะกว่านี้ เพราะในระหว่างที่ยังไม่ครบ 10,000 sub ผมก็จะพยายามหาเรื่อยๆ เอาให้ได้มากที่สุดเลย ซึ่งถ้าใครอยากได้ก็กดติดตามไว้รอเลย เอาล่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่า เอ้ยบ้านพี่แกเปิดแล้วนี่ โอเค ยกเลยยกเลย
Bisonte Giuppiter.
What the เดี๋ยวนะ เอ้ย ตกได้ไงวะ ไม่เป็นไร ถึงบ้านเราแล้ว โอเค เรียบร้อย
Lucky Block. Los Lucky Blocks.
อุ้ย หลังนี้มีของดีอยู่ดีว่ะ เอ้ย เรามองไม่เห็นได้ไงวะ
Perrito
สายตาขยะมากเลย
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
โอเค แล้วก็เรียบร้อย easy easy ตัวนี้ให้เงิน 5.7M โอ้โห เยอะอยู่ เยอะอยู่
Francenteo.
อ่าฮ่า เรียบร้อย ปีได้ละ
Lucky Block. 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 Lucky Block.
โอเค สวยงาม สวยงาม
Lucky.
ขอละกันนะ เอ้ย เดี๋ยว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 
Lucky Blocks. Lucky Block. Los Lucky Blocks.
เอาได้ด้วยไง โอเค ขอเปิดก่อนเลย อือหือ สวยงาม เราได้ด้วยไงเราจ๊อบจ๊อบนี่ ไปแย่ง lucky block ของเขาเราได้เฉยเลย เฮ้ย พี่แกไม่ล็อกบ้าน ไม่ล็อกบ้านใช่ไหม ไม่ล็อกบ้านใช่ไหม
Dul dul dul.
แล้วคือเมื่อกี้ไม่สนใจกันเลย ปล่อยให้ขโมยง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ไม่ธรรมดาจริงๆ อุ้ยเชี่ยพี่แกไม่ได้ปล่อยดีหว่า พี่แกตามอยู่ พี่แกตามอยู่ โอ้ โอเค สวยงาม สวยงาม วางลง วางลง บอกให้หลอก บอกให้หลอก
Chimpanzini Bananini. Lucky Block.
เรียบร้อย Secret Lucky Block อู้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย กล่องนี้ คิดถึงมากเลย โอ้โห โอ้ กูไม่คิดถึงมึงแล้ว ไปไกลๆเลย อีก10วิ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่
Perrito burrito.
โอเค สวยงามหมาบริโต้เฮ้ย แล้วทำไมตัวนี้คนมีเยอะจังเลยแซมมี่แจกเหรอตอนนี้
Tipito, Tipito Pitaco.
อีก3วิโอเคโอเคโอเค
Job, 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 sahur. Tipito Pitaco. Svinina Bombardino.
แล้วก็เรียบร้อย สวยงาม อุ้ยหมาบริโต้อีกแล้ว มาเอามาเอามาเอามาชอบชอบตัวนี้ น่ารักดี
Perrito burrito.
โอเค เรียบร้อยหมาบริโต้อีกตัว
La cucaracha.
สวยงามอันนั้นแน่ตีไม่โดนนะดี <laughs> แขนแขนแขนแน่เลย
Zombie tralala. Zombie tralala.
โอเค เรียบร้อย อุ้ยหมาบริโต้
Ini Brasilini Belimbini, Urubini Flamenguini, Perrito burrito.
คนนี้เขานกใช่ไหมโอเค โอเค ส่วนเราก็เอาหมาบริโต้อีกแล้วโอ้ยน่ารักมากเลย
Brasilini Belimbini, Urubini Flamenguini.
อุ้ยเชี่ยเรียบร้อยเลยกู หวังว่าจะไม่มีใครเห็นเราหรอก มั้งนะ โอเค นี่บ้านเรา นี่บ้านเรา อุ้ยเชี่ยเหี้ยเอ้ย เกือบไปละ โอเค เรียบร้อย หมาบริโต้อีกตัว
Sammini.
ขอวางอุปกรณ์ทำมาหากินก่อนละกัน
Los Tipi Tacos.
เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ no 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 ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้
Vulturino Skeletono.
โอเค เรียบร้อย ตามไม่ทันหรอก
Botito Auratito.
อุ้ย ได้เฉยเลย ไม่ได้ไงวะ เมื่อกี้คือแบบ <laughs> ไม่คิดว่าจะได้เลยนะ เอาตัวไหนดี บ้านพี่แกก็เปิดด้วยดี ถ้าปล่อยผ่านไปก็เสียดายจังเลย เอาเป็นตัวข้าวโพดแล้วกันท่านผู้ชม ให้เงินเยอะอยู่
Corn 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 sahur.
โอเค เรียบร้อย easy easy อุ้ย บ้านเปิดแล้ว จังหวะนี้แหละ
Trippi troppi troppa trippa.
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เจ้าของบ้านก็ขโมยเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ย จังหวะดีจังเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาตัวนี้ดีกว่า
Sammini Spiderini. Los Tipi Tacos.
โอเค เรียบร้อย เอ้ย อันนี้พี่แกแจกเหรอ ทำไมไม่ล็อกบ้านเลยอ่ะ ไม่ล็อกบ้านอย่างงี้
Los Orcalitos.
ขอแล้วกันนะ ตั้ง2ตัวเลย
Los Tung Tung Tungsitos.
โอเค thank you หลายๆ โอ้ นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว
Dul dul dul.
โอเค เรียบร้อย easy easy และนี่คือ secret ทั้งหมดที่ผมขโมยมาได้ในคลิปนี้ โดยเฉพาะพวกนี้เลย หมาบริโต้เอามาทำอะไรเยอะแยะวะ ส่วนบ้านหลังที่2ก็จะมีประมาณนี้เลย ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคุณดู ส่วนใหญ่มันจะหนักไปทางหมาบริโต้มากกว่า ก็ยังคิดอยู่เลยว่าเอามาทำอะไรวะ และสำหรับใครที่อยากได้ secret พวกนี้ก็ให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับพี่ๆที่เราบอกของคุณมาได้เลย แต่ว่าเราจับๆนี่ยังไม่แจกนะท่านผู้ชม ยังไม่แจก ยังไม่แจก รอ10,000 sub ก่อน